วงใหญ่มันเป็นจั่งใดจากที่เราเคยไปอยู่นำหมอลำซิ่งจั่งซี้ เคยเป็นตัวสำรองของเขาจั่งซี้ไหมคะ
ครับ
ก็ได้มาอยู่นำพ่อโจจนทุกมื้อนี้หนูมีบ้านมีรถ แล้วก็มีของที่อยากได้หลายอย่าง เพราะว่าแต่กี้อะ คิดในใจว่าเราบ่มี แต่ก็ได้แนมหมู่เดะว่าหมู่มีจั่งซี้ พยายามหาจั่งซี้ ก็จำหนูยังจำได้อยู่เป็นภาพที่ติดตาหนูแรงก็คือหนูไปนำแม่แล้วไปร้องเพลงตามตลาดนัดจั่งซี้ แต่ก็บางเทื่อก็ได้บ่พอพัน มันก็พอประทังชีวิตได้อยู่บางมื้อ พ่อ อย่าทำแบบนี้สิ ก็ดีใจค่ะดีใจที่ทุกคนให้การต้อนรับหนูตลอดบ่ว่าสิพ้ออิหยังพ้อดราม่าหรือว่าพ้อมรสุมอิหยังหลายหลายเพิ่นก็ยังรักแล้วก็รักแพงหนูตลอดระยะเวลา3ปีเลย <laughs> โดยเฉพาะพ่ออาชิตะนะคะ นี่คือพ่อฮักที่แข็งแกร่งที่สุด เวลาพ่อหยังกะอยู่ข้างเฮาเสมอสิ ก็ขอขอบคุณ FC พลังเงียบ แล้วก็ขอบคุณโอกาสจากพ่อโจแล้วก็แม่นุชที่มอบโอกาส ถึงมันสิเป็นโอกาสที่น้อยที่สุดแบบนิดเดียวสำหรับเพิ่นแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ใหญ่ที่สุดสำหรับหนู เป็นโอกาสที่ใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตหนูเลย ดีใจค่ะที่ทุกคนให้การตอบรับแล้วก็ฮักแพง คอยสนับสนุนหนูอยู่ตลอด รักทุกคนค่ะบ่มีหยังนอกจากคำว่า อยากจะบอกว่ารักเธอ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  บอกเธอทุกทุกวัน เพื่อเป็นการขอบคุณที่เธออยู่ข้างข้างกัน ในวันที่ไม่เหลือใคร และเพราะว่าฉันมีเธอ จึงได้ผ่านอะไรมากมาย อยากขอบคุณ จนลมหายใจสุดท้าย ก็คงยังไม่พอ ขอบคุณจากใจเด็กหน่อยคนหนึ่งนะคะเด้อขอบคุณค่ะ
พ่อเชื่อว่าหลายคน อยู่ในไลฟ์ FC แฟนคลับ ก็ดีใจคักที่เห็นอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวสำเร็จ มาถึงทุกมื้อนี้
บ่แม่นเด็กน้อยขี้แงแล้วเด้แม่บ่ให้แล้ว
เซาให้แล้วแม่นบ่
แม่นค่ะ เป็นสาวแล้ว หนูเข้มแข็งตลอด แต่บางเทื่อก็ถ้าถามว่าเมื่อยบ่มันก็มีเมื่อยอยู่ค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ใช้ชีวิตแบบเด็กน้อยแบบบ่ได้ใช้ชีวิตแบบคือคนอื่นเขาจั่งซี้ ลงจากรถมาคือเฮ็ดงานเลยจั่งซี้
ครับ
เอาเวลาตอนค่ำตอนค่ำคือทำงาน กลับมาคือเฮ็ดงานจั่งซี้บางคนอาจสิคิดว่า ครอบครัวหนูมีแล้ว เป็นหยังคือต้องเฮ็ดจั่งซี้แต่หนูคิดว่าถึงมันจะมีแต่เราก็ต้องทำ กะยังเหลือครอบครัวที่คอยให้กำลังใจบ่ว่าสิพ่ออิหยังกะพ่อกับแม่กะเป็นแรงผลักดันให้หนูแบบ เจออะไรก็ ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากคือทำไปเลย อยากทำอะไรคือทำอะไรมีความสุขคือทำ ค่ะ
บอกก็ว่าบ่ออกแล้ววันนี้ เอาดีใจนะพ่อเอกแม่หน่อยเด้อโอ้ยลูกเจ้าจังเป็นเก่งหลายนะครับดีใจกับน้องอุ๋งอิงนะครับดีใจกับ FC แฟนคลับอยู่ในไลฟ์ตอนนี้เป็นหมื่นคนนะครับเราจะ สร้างสรรค์ผลงานนะครับยิ้มไปน้ำกันสู่ไปน้ำกันนะครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในแบรนด์นี้กราบขอบพระคุณพ่อโจเมนุษนะครับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ อย่าร้องไห้
นะครับอย่าสุภาพลุงอำนาจนะครับผู้นำองค์กร
เอาปวดเงาว่ะสัน
เอาไปยังไงต่อมาเนี่ยโอ้ยมาซึ้งแล้วก็ไปบ่เป็นได้บัดนี้ตลกบ่ออกได้บัดนี้ เอาพ่อเอกมีอะไรต่อ
มาพ่อเอกร้องต่อ
ชีวิตผมก็
ธนาคารน้ำตา
ทำงานเดินทาง หาที่กิน หาร้านซื้อเบียร์ หาร้านซื้อข้าวหารีสอร์ท ถามรีสอร์ทว่ามีเด็กจะเข้ามาได้ไหม ถ้าไม่มีเด็ก ผมอกหัก อันนี้ล่อเล่นพี่น้องเว้ย
มันคือความจริง
ฮะ
เอาอาจารย์ก็ปฏิ
ทุกวันผมไปกับพ่อนนท์กับพ่ออาทิตย์ตา
ค่ะ เป็นอย่างหัว
ถ้าไม่มีเด็ก3คนนี้อกหัก เดี๋ยวหยอกก็ซื้อดอก
โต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  อาจารย์หูกล้องอย่างนี้พ่อ ร้องเพลงคู่กันน้ำหลาก็ได้มา
เพลงยัง ยืนคู่ให้น้องหญิงร้องเพลงเลยเดี๋ยวผมยืนคู่
พอเขาต้องร้องเพลงคู่กันเนี่ยพ่อ เพลงอย่างที่พอร้องได้
เริ่มไป
หนุ่มหน้าเขาสาวหน้าเกียร์
อ่ะเดี๋ยวลาร้องเพลงธนาคารน้ำตาก่อนใส่หนี้พ่อ
ธนาคารน้ำตาก่อน
เออแมนอยู่ว่าฮักสุรินทร์
หักสุรินทร์สก่อนเด้อค่ะ ค่ะ ด่วนเลยก็ได้ค่ะ บ่ทันเห็นแม่บีกับแม่หน่อยอยู่นี่เต้นอยู่
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์นี้ด้วย
ใจแล้วเขาก็ลาแล้วลาตัวชาแก่แก่บ่ไหวหักแล้วพายแล้วพายใส่กะแห้งเอาไป เอาหัวสวยก็ไป เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใช้ผ่านมาก็น้ำตาฝากไว้ ยอดหัวพระคาน้ำตาแทนใจ ดอกเบี้ยช้ำไว้ตอกย้ำสวงใน แบกรับไม่ไหวกว่าวันไทยแทนสวงตามัวหน้ามาตัววอนมา ได้โปรดสงสารเลยธนาคารบางสี วอนหนุ่มรีบมาถอนปิดบัญชีช่วยไทยนี้น้องจะมีของขวัญแดนผัว
ใจที่ช่วย น้อยหรือจนบ่ว่าน้อยน้ำตาให้น้องยิ้มได้ขอว่ายกใจหัวเลิกไปกลัวเลิกยังดังเดียวหากไม่หนีมาใจน้องเดียวเชิญได้ใจเดียว มา
จัดเต็มมาก็ได้อีหลีบ่ ค่ะ ไปเลยค่ะมักบักฟังลำมาจาก เอ๊ะ มักเบาเดี๋ยวให้
มักเบาหนา
บ่แม่นมักเบาฟังลำ
มักเบาฟังลำ
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ